สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้วันพฤหัสนะ เอ่อ วันที่สิบสี่ ตอนนี้ยังอยู่ที่ ปากเกร็ด พอดีพรุ่งนี้ถึงจะไป เอ็กซเรย์ปอด คือไม่ได้เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวเพื่อนจะเข้าใจผิดว่า เป็น <coughs> เป็นอะไรหรือเปล่าถึงต้องเอ็กซเรย์ปอดเปล่าหรอก เพราะว่า มันเป็นถึงเวลาที่จะต้องเอ็กซเรย์ ประจำปีเนี่ยระวังงั้นเถอะ ตอนนี้ก็เลยมาอยู่ที่ บางตะไนปากเกร็ด แล้วก็คุณสามีอ่ะ ก็เลยพามาดูว่าวัดที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวานน่ะ เราไปที่ วัด ไซมาใต้เนาะ ก็มีแบบนี้เหมือนกัน สวยงาม วันนี้ ท้าวเวสสุวรรณ อ๋อ สวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวก่อนนะ กลับด้านก่อนให้เห็นท้าวเวสสุวรรณ นี่ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ นี่ ท้าวเวสสุวรรณนะ แล้วก็ องค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ เป็น แทนพระพุทธเจ้า ที่เราต้องกราบไหว้ แล้วก็ นู่นคุณอารมณ์เดินลงแพไปแล้ว จริงๆอะนะ ถ้าเรามีตังค์ เราก็ไม่อยากจะ เขาเรียกอะไรนะ ตรงนี้เรียกวัดเกาะเกียงนะคุณ เราพูดผิดมั้ง เมื่อกี้เนี่ยบอกว่า แต่มันเป็น อ้าว บางคูวัดวัดเกาะเกียงนี่ฝั่งอำเภอเมืองปทุมธานีเนี่ย อ้าว ไม่ใช่ปากเกร็ดอะ คุณลมพูดอะไรเนี่ย บอกกับเราว่าจะพาเรามา เกาะเกร็ด ปากเกร็ด เอานี่ข้ามมาถึง ปทุมเลยอะ ท้าวเวสสุวรรณอีกองค์หนึ่ง อีกรูปลักษณ์หนึ่ง องค์ที่เราบูชาอยู่เรามีอยู่สององค์ เมื่อวานนี้ เราไปวัด ไซมาใต้เราก็ เออถวาย แล้วก็นำ รูป องค์ ของท่านบูชาอีกหนึ่งองค์ ลูกอยากสร้างองค์ใหญ่ๆให้กับท้าวเวสสุวรรณ แต่ตอนนี้เหลือน้อยแล้วว่าพ่อขา พ่อช่วยลูกหน่อยเถอะอ๋อบางคูวัดปทุมธานี เมื่อกี้คุณลมบอกอะไรเรา บอกว่าอะไรเนี่ยจะพามาเกาะเกร็ด แล้วตะเลิดมาตรงนี้เราก็งงๆอยู่นะเนี่ย เราไม่ เราเป็นนักเที่ยวแต่เราไม่ใช่นักจำคุณ พาเรามา แล้วเราจะจำได้อีกทีหนึ่งก็คือ ถ่าย คลิป YouTube บ้างอะไรบ้างเนี่ยแหละ แต่สวยงามนะคุณ หนุนคุณอารมณ์ไปยืนอยู่ตรงนู้นนะ แล้วคอยดูนะ ตัวดำ ดำ ดำ องค์นู้นน่าจะพระเจ้าตาก แล้วก็น่าจะหลวงพ่อทวดนะองค์เนี้ย ใช่จริงด้วย หลวงปู่ทวด พระเจ้าตากสินแน่เลยเนี่ย โอ้ใช่จริงด้วย พระเจ้าตากสินเนี่ย มีองค์รูปท่านน่ะอยู่ทุก พระเจ้าตากสินมหาราชนะ ทุก เกือบทุกวัดเลยอ่ะ ต้องมีพระเจ้าตากสินพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้า ตอนนี้เรากำลังศึกษาพุทธวจนะคือคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าโดยตรง แต่ที่นี่ก็ดูจะเหมือนมีอะไรนะ วัตถุมงคลหรือว่าสิ่งที่สร้างขึ้นเป็นวัตถุได้เยอะอยู่นะ แต่ก็ยังไม่เท่าวัดไซมาใต้เลยอะที่เมืองนนท์อะโอ้โห เยอะมากเมื่อวานเนี้ยอัดได้ตั้ง ยี่สิบแปด นาที แต่ยังไม่สามารถลง YouTube เอ้ย ได้เลยอะเพราะว่าเครื่องอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรไง แล้วมันก็ไม่ได้ต้องกลับบ้าน เพราะว่าที่บ้านมี Wi-Fi ถึงจะทำอินเทอร์เน็ตอะไรได้ง่าย สองวันแล้วที่อยู่แถวน้ำเนี่ย ชอบ แล้วหืมคุณพี่ลม เมื่อกี้บอกว่าแถวเนี้ย ถ้าจะซื้อก็อยากซื้อ แต่ใจเราอะยัง เอาจริงอะโตโตมาจากจังหวัดนนท์เนาะ ความผูกพันก็ยังมี แต่ว่ากำลังอยู่ในจิตว่า อยากไปนะที่หนึ่งอะ ถึงยังไม่อยากซื้ออะไรไว้อะแต่ว่าถ้าไม่ซื้อไว้พอไปอยู่นานๆสิบปีเผื่ออยากจะมาเที่ยวจะได้มีที่พักไง ถ้าขายที่บางแสนได้อะบางทีคนมาเร็วไง มาเร็วเคลมเร็ว แล้วเรายังหาที่ทางไม่ได้ เพื่อจะนำของเก็บเพราะว่าของที่บางแสนน่ะ มันก็มีเป็น ของเยอะอยู่เนาะ ถ้าจะให้ทั้งหมดเลยก็ได้ถ้ากลับมามันต้องซื้อใหม่ไงคุณ ที่นี่ ไม่ใช่ เมืองนนท์แล้วนะคะ เป็นปทุมค่ะคุณผู้ชาย คุณ
เขตสุดเขตแม่น้ำปทุม
นี่วัดเกาะเกียงคุณดูดิเนี่ย
อืม
เขตอำเภอเมืองปทุมมาแล้วคุณยังบอกว่าอะไรเป็น พูดแล้วปวดหัวกับคุณลมมากอันนี้คือบางคูวัดอำเภอเมืองปทุม
อืม นี่ไงท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ถ่ายแล้ว ร้อนแล้วพอแล้วไปเถอะเรา